พี่น้องจ๋า มีไม้ต้นหนึ่งที่จะ มานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งนะคะ นี่ก็คือไผ่กวนอิม ไผ่กวนอิมพี่น้อง เป็นหยังคือให้มาเบิ่งไผ่กวนอิม มีแนวนี้ให้เบิ่งนี่พี่น้อง เคยเห็นบ่ มีผู้ใดเคยเห็นแน่ เพิ่นเป็นดอก เพิ่นเป็นดอกให้ได้เบิ่งนะคะ จะบ่ค่อยมีคนเห็นง่ายๆนะคะพี่น้อง ไม่ค่อยมีคนได้เห็นนะคะเพื่อนๆ หาเบิ่งยากนะคะ ดอกไผ่กวนอิม ปลูกมาประมาณยี่สิบปี ประมาณยี่สิบปี เพิ่นว่าถ้าผู้ใดเห็นดอกปลูกไผ่กวนอิมเป็นดอกแล้ว คนปลูก หรือคนในบ้านในเฮือนน่ะ จะมีโชคมีลาภมีโชคก้อนใหญ่เลยแหละเพิ่นว่า <laughs> มันก็เป็นความเชื่อเนาะพี่น้อง เป็นความเชื่อ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วแต่ ไผ่กวนอิมเพิ่นน่ะเป็นไม้มงคล เป็นไม้มงคล บ่แม่น บ่แม่นสิเอามาปลูกเป็นไม้ประดับซื่อๆ เพิ่นจะเป็นไม้มงคลนำนะคะ พวกคนจีนเพิ่นจะนับถือเลยนะพี่น้อง นี่เขาจะหามาปลูกกันทุกบ้านเลย นี่ ตัวนี้ก็จักเชื่อบ่เชื่อแล้วเนาะ <laughs> เอาเพิ่นหาเพิ่นมาปลูกแหละ เชื่อบ่เชื่อก็จนหาเพิ่นมาปลูกแล้วเนาะพี่น้อง หาเบิ่งได้ยากนะคะ หาเบิ่งได้ยาก จะบ่ค่อยมีผู้ใดเห็นง่ายๆนะคะ ดอกไผ่กวนอิม นี่ เขาจะมีกลิ่นหอมตอนกลางคืน หอมนวล หอมนุ่มนวล <laughs> หอมหนุ่มหอมนวลเพิ่นว่า เบิ่งเพิ่นบานนะคะ นี่เพิ่นบาน สวยงามค่ะเพื่อนๆ หอมอ่อนๆ หอมนุ่มๆนวลๆ หอม หอมมวลหอมยินเพิ่นนะ <laughs> หอมมวลหอมยินเพิ่นว่า เนาะ นั่งอยู่หน้าบ้านถือกลิ่นหอมหยังว่าสัญญางหา พอมันมาเห็นเพิ่นบาน โอ้ย สุดยอดเลยอ่ะ นี่ก็คือไผ่กวนอิมนะคะเพื่อนๆ มารับโชครับชัยนำกันเด้อพี่น้องจ้า จะบ่ค่อยมีผู้ใดได้เห็นง่ายๆนะคะ ดอกไผ่กวนอิม ปลูกเพิ่นมานี่ประมาณ ยี่สิบปีละมั้งนี่ที่เพิ่นมีมีดอกปีนี้ เพิ่นมีดอกปีนี้นะคะ จะมีหลายยอดอยู่พี่น้อง ตัวนี้เขาก็จะเริ่มออกดอกเหมือนกัน นี่ ตัวนั้นเขาก็แทงช่อออกมาแล้วนั่น ตัวนั้นแทงช่อออกมาแล้วนั่น ส่วนข้างล่าง ตัวที่อยู่ข้างล่างนี้ มาลุ้นกันอีกทีว่าเขาจะมีดอกไหม นะคะ อืม ตอนนั้นก็กำลังแทงช่อออกมาเลยพี่น้องอะนะ ตัวนี้มันเป็นกร บานกร หอมกรเนาะพี่น้อง <laughs> บานกรหอมกรเพิ่นว่า <laughs> นี่ ตัวนี้เพิ่นบานไปแล้ว เพิ่นบานแล้ว เพิ่นแล้วเพิ่นก็ยุบแล้วนะคะ นี่ สวยค่ะเพื่อนๆจ้า สวยงามมากค่ะ มีคนว่าให้ตัดเพิ่นว่า ตัดเอาไปปักแจกันเพิ่นว่า <laughs> ปักแจกันในหิ้งพระเพิ่นว่า <laughs> นะคะ สวยค่ะเพื่อนๆจ้า นี่ โอ้ย ดอกเขา สวยงามมาก อืม สวยงามค่ะ ยาเด้อ <laughs> ยาเด้อ ในรอบยี่สิบปีนะคะ ปลูกมา จะบ่ค่อย เพิ่นจะบ่ค่อยได้ออกดอกให้คนเบิ่งนะคะ นี่ก็ถือว่าโชคดีมากเลย ที่เห็นดอกเขา เพราะว่าเพิ่นจะบ่ บ่ค่อยเป็นดอกให้คนเบิ่งง่ายๆนะคะ พี่น้อง แต่ก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นจะเป็นนำอายุขัยของเพิ่นหรือเปล่า แต่ว่าก็เชื่อนะคะ หอม ยืนอยู่แบบนี้ก็ยังมีกลิ่นหอมเลย กลิ่นหอมนวล หอมนุ่มนวล <laughs> พูดนะโอ้สุดยอดเลย กลิ่นหอมของเขา หอมคือกันกับดอกวาสนานะคะ แต่ว่ากลิ่นของเพิ่นจะหอมนวลกว่า หอมนวลกว่าดอกวาสนาอีก สวยค่ะเพื่อนๆ สวยมาก ต้นนี้เพิ่นจะสูงนะคะ สูงแล้วก็ต้องต้องดึงต้นเพิ่นนั้นม้วนลงมา ให้เพิ่นมาอยู่ต่ำๆ ที่จริงเพิ่นจะขึ้นขึ้นไปนำต้น ต้นมักซิดา หรือต้นฝรั่งนะคะ เพิ่นจะขึ้นไป เพิ่นจะเลื่อยขึ้นไปนำ แล้วเพิ่นจะอยู่สูง แล้วก็ดึงเพิ่นลงมา ให้เพิ่นมาอยู่ต่ำๆ อืม มีมดแดงด้วย ดู มดแดงแฝงช่อดอกไม้ <laughs> สวยงามค่ะพี่น้อง หอมกลิ่นนุ่มนวลนะคะเพื่อนๆ